ทักทายบายดีพี่น้องปองปาย เบิดสุขุสุคน ทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube พี่น้อง คลิปนี้สิพาเบิ่งพามาเบิ่งแมง ขนุนเหลื่อม แมงมาลีพี่น้อง โอ้ผักหอม
ทาง
อืม แมงขนุนพี่น้องแมงขนุน เอ้ยบ่แม่น แมงกองเยื่อ บางบ้านเอิ้นแมงมาลี ให้กระทางขาวบ่เอากระทางขาวมาใส่ อืมพี่น้อง แมงมาลีพี่น้องแมงมาลี สิมาขัวแมงมาลีกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันแก่
แมงมาลีพี่น้อง ใช้ออกจากไหนนี่ ออกเลยเนาะ มันสิบ่เต็มบ่เฮ้ย ปาดออกเลยเป็นหยังวะ
เอาเลยนะ
ตกนี่ โอ้เอาอยู่เอาอยู่ โอ้แมงขนุนดำเฮ้ย คักได้แมงขนุนนี่ โอ้แมงขนุนดำพี่น้อง มีตัวใหญ่ คือบ่ออกว่ะ อืม อืม โอ้ยังอยู่เว้ย
ว้าวว้าว บ่มีแต่น้ำตาลกับน้ำมัน
ครัวพี่น้องครัวครัว
ปิดปีกมันนิดนึง
นี่ตัวไหน
แมงอันมารีฮอนนาน
มาริฮอนน่า
อืม
พี่พี่ข่อยบ่มีนั่นเว้ย มีกระถังเว้ย ทางขาวกูอยู่ใช่ปะ
อืม นี่ทาง
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยใส่
อะไรนะ หมอนี่ก็ได้
บ่ได้
หมอใหญ่นี่
บ่ใหญ่ยังคาส่งบุกสอน
ใส่บัว
เออมา อืม บิดปีก่อนจะไปคั่วพี่น้อง
ทางเขตบ้านช่องเขาเลยเอิ้นแมงมาลี
อืม
บางเขตก็เอิ้นแมงกอกนั่นนี่
อืมเอ๊ะ โอ้ อืมถอดออกปะวะ
ทางใต้ทางใต้ แมงอันนั้น
ยังยัง
แมงว่า แมงกองเหยื่อที่เขาเอิ้นเนาะ
จังไร
แม่น แมงกองเหยื่อ
มึงฮักอะไรที่แขวมันเชียว
โตฮักโตบ่ฮักแล้วตัวใดถ้าได้ปีตีนแล้วบ่ได้ฮัก
โย่ มันตัวพิธีลายนะ
บ่หลายปานใดนะ
มันย่องมือนิ้วโย่ แขวมันช้ำกับแขวเลื่อยอยู่ได้นี่
เบิ่งไข่มันนี่ ไปซุยเลย
บ้านเจ้าเอิ้นแม่งหยังพี่น้อง มาทอดแซ่บๆได้นี่
ตัวตัวนี้บ่ปิดก็ได้ตัวก้นใสๆ
ก็ได้ ตัวได้คนใส่ๆเชียว
ตัวดำนี่
ตัวแม่บ่
ตัวดำนี่ก้นใสๆแมงขนุนนะ
เอ อเป็นแมงขนุนแมงขนุนดำ มันถ้าได้แมงขนุนดำ
เอาไปลึกเนาะเมื่อเอารถนะ โอ้เมื่อแต่วันจันทร์ มาตายวันสิฮอดวันเสาร์เลย
จะแล้วมาพอไปเปิดเนาะ
อัดคลิปอยู่เราเป็นรายเรื่องนะ ห้ามไม่เอานะ
กินได้โจแม่งนี่
เบิ่งไว้
อ๋อกินได้ใช่ปะพอ
นี่เลย
โอ้ย
กินบ่เป็น บ่เป็นตากินดอก
ก็เขาจะค้ามาหามาขายพวกมันมีหลาย
นะไตออกเชียวเอ้ย
ก็บอกอยู่ดี
บ่มันขามยาวพุ่นเนาะ
มันไต่หลังกันไป
แม่งยังก่อนนี่บ่
เป็นกองเหยื่อ
เนี่ย
มันได้ใช้มันติ
ทางสวรรค์ทางเขตบ้านช่องเขาเอิ้นว่าแมงมะลีฮอนนา
บ้านเอิ้นแมงน้ำพลติ
พูด
โอ้แห้งไก่
แมงน้ำพลก็โต
อ้าว
ว่
คือ
ตัวหนึ่งนะบ่ตัวมีน้ำน้ำใหญ่นี่นะบ่
า
บ่มีแมงน้ำพลน่ะเป็นสไตล์คือแมงกัน
คือโยแมงหยังนี่แต่แต่มัน
แมงยังโยะนี่แต่ว่ามันตัวน้อยกว่าแมงยังโยะ
แลบๆไปเลย
อืม แล้วมันอยู่นะมันอยู่ผู้เดียวมันบ่ได้อยู่หลายดอกเพิ่นน่ะ
มันหมู่โตดโป อยู่คืออันคือกาบไม้นี่ได้
เอาใส่บัวนะเชียว
อ๋อใส่ก็ใส่เอา
ลงใส่บัวนี่ ฮะ โอ้ยแหละ โอ้ยตายหมดเลย
การที่ใช้คืน เพราะ
แถวเก่านะ
มานอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้ไปบ่ได้อันนั้นก็ได้ ฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงก็มานอยู่คือเก่าพี่น้อง แม่นบ่เชียว
มาคือเก่านะ
โอ้หมอนี่แข้วยังบ่ทันนั่นน่ะเว้ย แข้วยังอันนั้นอยู่ดิ แข้วยังงักๆงักๆอยู่นี่
ในพาน
มันตื่นนอน
ในพานชมจิตอัน บุตรลอนไปแล้วบ่ย้านนะว่าบ่ได้
บ่ทันนึงกันแน่นึงติ
อืม ว่าในนก ทกหูใหญ่หนึ่ง
ยายเลยแต่ชำนักหดก็ให้หนึ่งเลยจ้ะ
โอ้โตเถิกนี่
กินสองคาบ
นกฮะ
สองคาบสามคาบ
หมอเหลื่อมๆนี่เด้จ้ะบ่ออกก็อย่าเนาะ
ไหน
นี่บักเหลื่อมๆนี่
ตัวแดงนี้เอาออกเลย
เออ โอ้พี่ชัง
ออกออกตัวใหญ่
โอ้ยเฮ็ด มันกินไวเชียว
ไวก็ยากนะ
ให้เขาใบกินมันจัง
ยากูกินกูกินง่ายแหละพอ
จังซ่า อืม
กูผู้หามากูอยากกินง่ายกันนะเว้ย
เอิ้น
เอาเลยออกทางพี่บาทนี่
ฮะ
เป็นไปเฉย
<laughs>
อืม
อันน่าเบิ่งนี่ดู
คั่วแมงนี่ก่อน
กันย้อนกันย้อนน้อยอันเดียวจังท่านี่
เดี๋ยวก็อย่ามัน ถ้าคั่วแมงนี่ก่อนแป๊บนึงนี่ แมงขนุนนี่
นี่เออนี่ โอ้ยมีแค่อีกคนหน่อย
แมงมาลีฮอนน่า อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องแมงมาลีฮอนน่า
ชื่อเอื้อนชื่อต่างประเทศดิ
มาเฮาเอิ้นแมงกองเหยื่อ
นะฮะ มาเก็ตแมงกอก
โอ้ไข่ในแมงขนุนนี่เฮ้ย
นี่แหละถึงไม่ขนุนไปปิดบ่
โอ้มีขนุนน้อยก็ยังหลายเลย มีขนุนแดงน้อยๆ
เออสิแม่นเขาเอาแมงขนุนมาจากเขามาอื่นเนาะ
ดูสิ
เอ้าเนี่ย
เตาเออตำเขาเอาเอาอะไรฮะอันนั้นบ่
อยู่วังใด
โอ้อยู่บ้าน
มาเนี่ย
เออแมงจุกจี้บ่ว่าเขาแมงจุกจี้บ่จ้ะ
ว่าดอกเขาเอาไปหาตักเอามันก็สิกกไม้นี่
โอ้คันเขาเอากระตุกตัดเห็ดจวยแล้วแม่นละ
มันจับอยู่กับกับ
แม่งขนุน
ตอกใส่เห็ดจอก ก็ล็อกใส่
เขาเอากระตุกน้ำน้ำนี่ เห็ดเป็นจวยใส่ไม้
มันจะง่ายนะน้องก็เฮ็ด เขียนหน้ากันมันเอาไม้เต็งไว้
ไม่ยัง
ลิกดองบ่ได้เนาะไม้คุบกุ๊บเลยกุ๊บแม่เลย ว้าว
ไม้กระต้องเหรอวะ
เออ
อืม
เตรียมช่วยกระตุกอย่างนี้ แต่เต้นอย่างเงี้ย เต็งแล้วก็แล้วแล้วก็ลิกเข้ากระตุกไปแล้ว
อืมนี่ จักจั่นก็ยังได้อยู่
อาจารย์แม่ครับ
ปล่อยไหม มันไข่
โอ้ไข่ยังตายเลย
ไข่ในท้องนี่แหละมือนี่
ปิดเฉพาะแมงขนุนกับปิดเฉพาะ
เรียบร้อยเลย
ไปติดเจอตัวใหญ่นะ
พี่ตัวแดงนี่เลย
พอ
พอ
พอแล้วพอดี
พอพอมันสวยแล้ว
พอดีให้มัน น้ำนัวมันเข้าปีกมันคักๆใช่ได้
เต็ม
เก็บ
แมงขนุนพี่น้องแมงขนุน อืมมันจะเป็นขนุนดำพี่น้องเลย
มันจะเอาไปคือบ่เห็น
มีขนุนกุมีขนุนก้นใส
มันโกกระทันบ่อันนั้น เอานะ
กกระทันในกกทางนี้ ยังกันหมด
แกะยังยังไงมันละปานบ่มีเขี้ยวเขาหรือบ่
เดี๋ยวจะกินแบบง่าย
เขาเนื้อวานสองสามมือข่าวเลย
ฮะ นี่ยัง ใคร
อ๋อเมื่อวานสองสามมือข่าวแล้วเหรอ
มึงหาสิฮู้ว่าเปิ้นข่าว เนาะ
จังหวะจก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 เลยเชียว ทองทั้งใหญ่พี่เชียว ทั้งใหญ่นี่นะนี่ ทอกความน้ำ โอ้ไม่ได้กูสลันเอา โอ้หลายลีพี่น้องหลายลี เก็บเอาเก็บเอา ไม่บ่
เกือบหมด
เอ้ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวสามัคคีพี่น้องกินข้าวสามัคคี
มาไม่ต้องใช้ลานี่
เออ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 
กินข้าวสามัคคีนำกันได้อพี่น้องครับ
ขอทางหน่อยจักบาท
หัวแม่ขนุนพี่น้อง เนี่ย อบเป็ด
มีชาลาเด้อ
คงจะหมอแล้ว
เป็ดพี่น้องอบเป็ด เซฟ มาจากอ่า
มอสกู
มุสลูกำลังตัก ครัวแม่ขนุนอยู่
เฮียจบมาแต่มอสกูบัวขวดเป็นขนม
โอ้
โอ้ไปจะตีนัว
ทำบจบมาแต่สกู
มสกูนี่ก็มสกูนี่ก็มีแม่ขนุนบ่
มามาช่วย
<laughs> คิดว่ามีแต่หิมะ มีแต่ผู้มีซิกแพค ซิกแพค
ชิดโคน
มาพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง
จองกูไว้อยู่อันนี้ก็ได้
อ้าวยืนด้นเลยบ่ไปเทื่อไป
เนาะตะกี้โบแลนมา
เนาะไปล้างถ้วยเนาะ
มายันมา
แซ่บๆพี่น้องครับแซ่บ มาเอาข้าวมา
รถดูว่ารถมันไปนั่นเลย
ที่ตกโกนเนาะคือคือว่าตึง
ห้องน้ำเลย
ได้แก่จอยจอยมันขี่แล้ว
โอ้ยไปทำมันก็ได้